มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า
ยืนใกล้ๆแบบนี้นี่ไม่ใช่ดาราไม่ใช่เสี่ยที่ไหนนะครับนี่คือเจ้าแมนชูเจริญดาบรันสารคามสวัสดีครับน้องชาย
ครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
โอ้โหราศีจับเลยเป็นเสี่ยไปแล้วตอนนี้ ขายของออนไลน์ได้ดิบได้ดีเลย
ครับผมก็พอได้ในตอนโควิดมามวยไม่สามารถชกได้ครับ
อืมอืมอืม ก็ถือว่าเราก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเลยนะ
ใช่ครับ
เห็นว่ามีอะไรนะสบู่ละดา
อ่าสบู่ใบปอ
อ่าใบปอ
โลชั่นระดาแล้วก็มีอ่าหัวเชื้อเร่งผิวขาวครับ
อ๋อโลชั่นละดา อืมสำหรับสาวๆเลย
ใช่ครับ
สมมุติว่าพี่ภรรยาพี่ไม่ขาวพี่อยากให้ภรรยาพี่ขาวก็
ก็ได้ครับได้ครับผม
ใช้ได้เลย ช่องทางการติดต่อจะซื้อหรือว่าจะเป็นตัวแทนตรงไหนบ้างน้อง
อ่าเฟซบุ๊กชูเจริญดาบรันสารคามหน้าลาวเรคคอร์ดครับ
อ่ะ อ่าหน้าเราเล็กชูเจริญดาบรันสารคามหน้าเราเรคคอร์ดตามนี้เลยนะครับก็สนใจจะซื้อไปทดลองหรือว่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ได้
ครับ ได้ครับผม
เป็นไงธุรกิจออนไลน์ที่เรา เริ่มมาจับตอนที่โควิดมาเล่นงานวงการมวยมันไปได้ดีแค่ไหนน้อง
ครับผมก็ ก็อย่างหนึ่งก็มาจาก ชื่อเสียงของวงการมวยเนี่ยครับถ้าไม่มีมวยผมไม่โตเร็วขนาดนี้ครับผม
อืมอืมอืม อืมเป็นเพราะว่าเราชกมวยจนมีชื่อเสียงแฟนมวยก็ช่วยกันสนับสนุนเรา
ครับผม
ก็ทำให้ยอดขายแล้วก็การตลาดมันมันเติบโตค่อนข้างเร็วเลยใช่ไหมพอใจไหมจุดนี้
ครับก็ ก็มาถึงวันนี้ทุกวันนี้ก็พอใจอยู่ครับ
พอใจเนาะ
ครับผม
ก็ก็ดีกว่าอยู่เฉยๆ
ใช่ครับเพราะว่าหลักๆเลย
อืมอืม
รายได้คือมวยอย่างเดียวครับพี่
อืมอืมอืมก็ จากนี้ไป วงการมวยเริ่มจะกลับมาได้ยินแว่วๆว่ามีรายการและเดือนตุลาคม
มีแล้วครับ
แล้วก็ มวยเอาไงต่อเพราะธุรกิจก็กำลังไปได้ดี
ก็ชกครับ
ชกต่อใช่ไหม
มวยต้องมาครับผม
มวยต้องมาก่อนใช่ไหม
ครับครับเพราะว่าผมโตมาจากมวย
คือ คือถ้ามันชนกันทับกันยังไงก็ต้องเลือกมวย
ครับพอดีมัน มัน มันง่ายครับผม
อืม
แค่ซื้อขายกันในโทรศัพท์ในโซเชียลเฉยๆครับ
คือเราไม่ต้องไปตั้งหน้าร้านไม่ต้องไปเช่าแผงไม่ต้องอะไร
ใช่ครับ ใช่ครับ
ออนไลน์สามารถทำได้ตลอดเวลา
ใช่ครับผม
ใช่ไหมเราก็สามารถปลีกเวลาได้
ใช่ครับ
พูดถึงมวยหน่อยโปรแกรมเดือนหน้าที่ว่ามีรายการแล้วเนี่ยได้ยินมาว่าจะชกกับใครบ้าง
ก็สิบห้าตุลานะครับผม
สิบห้าตุลาคม
ครับผมกับ
กับ
เพชรพนมรุ้ง
เพชรพนมรุ้งโอ้เจอเจ้าถิ่นเลย
เกียรติหมู่เก้าครับ ครับผม
ไปเยือนเพชรพนมรุ้ง
ครับที่บุรีรัมย์เลยครับ
โอ้โหก็ต้องบอกว่างานหนักเลยนะ
ก็หนักครับผมก็เก่งครับ
งานหนักนะ แต่ชูเจริญหลังๆต้องบอกว่าตั้งแต่ย้ายมาอยู่สายศึกเพชรยินดีฟอร์มดีมากเลยพี่ทูพี่ตา
ครับผมก็
ก็
ยัง ไม่แพ้ครับมีมีเสมอครับผมครับครับ
อืม มีเสมอครั้งหนึ่งแต่ก็ยังไม่แพ้ใคร
ครับ
พอใจไหมผลงานตัวเองหลังจากที่ย้ายศึกย้ายสายมาชกในสายเพชรยินดีแล้วไม่แพ้ใครเลย
ก็ พอใจครับ
อืม
พอใจใน ทุกๆการดูแลด้วยครับผม
อืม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 
ก็ ถือว่า
มีความสุขสบายใจทำให้เราซ้อมได้เต็มที่
ดีมากครับครับ ครับ
งัดศักยภาพออกมาใช้เต็มที่
ใช่ครับ
เป้าหมายเราอย่างที่บอกอย่างที่หลายๆคนทราบว่าวันแชมเปี้ยนชิพนี่คือเป้าหมายหลัก
ครับครับ
ตอนนี้เราความหวังกับวันแชมเปี้ยนชิพเป็นไงบ้างยังเหมือนเดิมอยู่ไหมครับน้อง
ก็เหมือนเดิมครับผมก็ยัง คือ เราเดินทุกวันนะครับสักวันก็น่าจะถึงนะครับ
ครับ จะช้าจะเร็วไม่รู้แต่ว่าเป้าหมายเราชัดเจนแล้วเราไม่หยุดเดิน
ครับ ครับเดินทุกวันก็พอ
ด้วยสไตล์ของเราเป็นมวยเข่าแต่หลังๆนี่อาวุธต้องบอกว่าดีขึ้นมาเยอะเลย
ครับ
การปรับตัวชกในรายการ ONE Championship นัก muaythai หลายๆคนเก่งมากพอไปชก ONE Championship ฟอร์มไม่ค่อยดีเลยเราคิดว่าถ้าเราได้ชกแล้วมันจะมีปัญหาแบบนี้ไหม
ก็ ถ้ามีการ ก่อนอย่างอื่นเลยเสี่ยโบ๊ทนะครับ เสี่ยโบ๊ทก็ การบอกให้เปลี่ยนสไตล์บ้างครับ
เปลี่ยนสไตล์ปรับสไตล์
เพราะว่า ถ้าจะไป เวทีโลกเนี่ย
อือฮึอือฮึ
ต้องอาวุธเยอะกว่านี้
อืม
ตั้งแต่ผมก็เริ่ม มาปรับเปลี่ยนหลังๆจะเห็นว่าผมไม่ค่อยได้เข่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืมอืมอืมมีศอกมีหมัดมีแข้งซ้าย
ครับ
พี่เองก็เคยมีประสบการณ์ในการชกต่างแดนรายการระดับนานาชาติอย่าง Top King World Series
ครับ
เดินสายไปมาทั่วโลกเหมือนกัน
ครับ
คิดว่าประสบการณ์ตรงนั้นจะช่วยได้ไหมถ้าเราได้ชกใน ONE Championship
ก็ คิดว่ามีนะครับผม
อืม
เพราะว่าเป็นการไปชกต่างประเทศ ปัจจัยก็คือต่างแดนนะครับต่างบ้านต่างเมือง
อืมอืม อย่างน้อยเป็นประสบการณ์ที่ดี
ใช่ครับ
อืม
เรารู้ว่า เอ่อ เราควรจะทำยังไงการเตรียมตัวการเดินทางอะไรแบบนี้ก็จะนำมาใช้ครับ
ครับ
ถ้าได้มีโอกาสได้ไปวันครับ
ครับผมโฟกัสไปที่ไฟหน้าครับเพชรพนมรุ้งหนักใจอะไรไหมครับน้อง
ครับ ก็มีแข้งซ้ายครับ
แข้งซ้ายใช่ไหม
อ๋อ หนักแรงครับ
ครับ แต่ว่าเตรียมเตรียมเตรียมป้องกันแล้ว
เก่งครับ มาก ครับผม
รู้เลยใช่ไหมครับว่าเพชรพนมรุ้งเนี่ยอาวุธนี่เป็นอาวุธที่ทำให้เรากังวลมาก
ครับผมก็ซ้ายกังวลนะ
แล้วคิดว่าเราจะจะรับมือเขายังไงครับมีแผนมีอะไรไว้ไหม
<laughs> ก็ มี ก็คือวงในเนี่ย คือเป็นเป็นอยู่แล้วนะครับ
อ่าเราเป็นอาชีพอยู่แล้ว
ครับ ครับ
อ่าฮะ
ก็จะเสริมวงนอกเข้าไปครับ
อ่า คือวงนอกอย่าให้เสียเปรียบมากเพราะวงในเรากินอยู่แล้วอะไรประมาณนั้น
ครับใช่ครับ ครับคิดแบบนั้นครับ
อ่าโอเคครับก็ถือว่าถือว่าเป็นคู่ที่ดีแล้วก็เป็นคู่ที่น่าสนใจมากๆสิบห้าตุลาคมใช่ไหม
ครับพี่ครับ
เดี๋ยวใกล้ๆเราจะมาเช็คความพร้อมดูการฟิตซ้อมของชูเจริญอีกครั้งหนึ่งแมนฝากอะไรถึงแฟนคลับ
ได้ครับ
เอฟ ซี ที่คิดถึงแล้วก็รอติดตามผลงานครับ
ครับผมก็ฝากแฟนมวยทางช่องติ๊บตระกูลมวยนะครับ ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ชูเจริญดาบรันสารคามด้วยครับ
ครับผม
ครับ
รอติดตามผลงานครับขอบคุณมากครับน้องชาย